สวัสดีครับ เมื่อคืนนี้มีผลฟุตบอล FA Cup อังกฤษรอบที่ สาม ครับ อีกหนึ่งคู่นะฮะ ประจำเช้าวันอังคารที่ สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ปรากฏว่า เวสต์แฮมยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะ สต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ได้ หนึ่งศูนย์ ฮะ จากลูกยิงของเครกดอลสันครับ ก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปจนได้ของทีมขุนค้อนนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผลประกบคู่ก็ออกมาแล้วนะฮะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าใครเจอกันบ้าง เริ่มกันที่รอบที่ สี่ หรือรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายฮะ ก็จะเตะแบบนัดเดียวจบเหมือนกัน เชลแนมครับ พบกับแมนซิตี้ บอร์นมัธเจอกับคาวลีทาวน์ สวอนซีเจอฟอเรสต์ โอ้โห และคู่นี้ครับ แม่งใครจับมาเจอกันครับ แมนยูฮะ เจอกับทางหงแดงลิเวอร์พูลครับ โอ้โห เฮ้ย อ่ะ ส่วนคู่ต่อไป ซาแธมป์ตันหรือชิลส์เบอรี่ทาวน์ที่ยังไม่ได้ลงเตะครับ จะเจอกับไอเป็นใหญ่อาร์เซนอล บาร์สลีย์เจอนอริชซิตี้ ชอลลี่ทาวน์เจอกับทางวูฟ มิลวอลก็จะเจอกับบริสตอลซิตี้ ไบรตันก็จะพบกับแบ็กพูล วีคอมเจอสเปอร์ ฟูลแลมพบเบอร์ลี่ เชฟยูเจอพีมัตอากาย เชลซีเจอลูตันทาวน์ เวสต์แฮมเจอดอนแคสเตอร์โลเวอร์ เบรนท์ฟอร์ดเจอเลสเตอร์ซิตี้ แล้วก็เอเวอร์ตันจะเจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะฮะ โดยที่รอบที่สี่เนี่ยจะเตะในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า มกราคมนี้ครับ อื้อหือ ไกลเข้ามาแล้ว แล้วก็ตามไปด้วยผลประกบคู่ในรอบที่ ห้า หรือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปเลยนะ ซึ่งจะเตะในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นะฮะ ก็จะมีผู้ชนะระหว่างฟูลแลมหรือเบอร์ลี่เนี่ยจะไปเจอกับผู้ชนะระหว่างบอร์นมัธกับคาวลีทาวน์ แมนยูหรือลิเวอร์พูลจะเจอผู้ชนะระหว่างเวสต์แฮมหรือทางดอนแคสเตอร์โลเวอร์ เชฟยูหรือพีมัธฮะจะไปเจอผู้ชนะระหว่างมิวอลกับทางบริสตอลซิตี้ ชอลลี่ทาวน์หรือวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์จะไปเจอผู้ชนะระหว่างซาแธมป์ตันชิลส์เบอรี่หรืออาร์เซนอล ผู้ชนะระหว่างทางบาสลีย์กับนอริชจะไปเจอผู้ชนะระหว่างเชลซีกับลูตันทาวน์ คู่ของเอเวอร์ตันกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับ ใครชนะไปเจอคู่ของวีคอมกับสเปอร์ สวอนซีหรือฟอเรสจะไปเจอผู้ชนะระหว่างเชลแนมกับแมนซิตี้ แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดหรือเลสเตอร์จะไปเจอผู้ชนะระหว่างไบรตันกับแบล็กพูลนั่นเอง